กำเนิดขึ้นในประเทศอาร์เจนตินาในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เช เกบารา ชายที่มีความสมบูรณ์แบบที่สุดในโลก เติบโตในครอบครัวที่มั่งมี เรียนจบในมหาวิทยาลัยสาขาแพทยศาสตร์ หลังจากรับปริญญาบัตรได้เพียง ยี่สิบห้า วัน เช เกบาราได้เดินทางไปกับเพื่อนที่มีนามว่า อัลเบร์โต กรานาโด ด้วยวิธีการเดินทางโดยมอเตอร์ไซค์ไปทั่วอเมริกาใต้ แล้วเชก็พบว่าความจริงของโลกนั้นผู้คนยากไร้อย่างมาก จนทำให้เกิดวีรบุรุษแห่งอเมริกาใต้ จนจนจนจวบถึงปัจจุบัน
เกบารา ชายที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก ละทิ้งครอบครัวของตนเองไปที่เม็กซิโก แล้วมุ่งสู่เกาะคิวบาเพื่อหวังจะล้มล้างระบอบการปกครองเผด็จการของฟูเซนซิโอ บาติสตา สร้างกลุ่มกำลังของตนเองเพื่อหวังจะทำการปฏิวัติในคิวบาครับ การปฏิวัติคิวบาเป็นการปฏิวัติด้วยอาวุธโดยกระบวนการ ยี่สิบหก กรกฎาคมของฟิเดล กัสโตร ต่อรัฐบาลผู้เผด็จการคิวบา ฟูเซนเชียว บาติสตา ระหว่างปี คศ หนึ่งเก้าห้าสาม และ หนึ่งเก้าห้าเก้า ท้ายที่สุดบาติสตาถูกขับจากตำแหน่งเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม คศ หนึ่งเก้าห้าเก้า และแทนที่ด้วยรัฐบาลปฏิวัตินำโดยกัสโตร รัฐบาลนี้ภายหลังปฏิรูปตามแนวทางคอมมิวนิสต์และได้กลายมาเป็นพรรคคอมมิวนิสต์คิวบาในปี คศ หนึ่งเก้าหกห้า ครับ
หลังจากการปฏิวัติคิวบาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เช เกบาราได้เดินทางไปยังประเทศอื่น เพื่อก่อให้เกิดความเคลื่อนไหวทางการเมือง เช่น สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก และประเทศโบลิเวีย ซึ่งขณะเดินทางนั้น เขาถูกจับได้โดยกองทัพของประเทศโบลิเวีย โดยหนังสือราชการลับของประเทศโบลิเวียนั่นก็คือ ซี ไอ เอ ซึ่งถูกดำเนินการโดยสหรัฐอเมริกา และหลังจากหลังจากที่เขาถูกจับได้นั้น จึงได้ถูกสังหารหรือประหารชีวิตโดยทันทีครับ
เก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสิบ หรือคริสต์ศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันสุดท้ายของเซเกบารา ผู้ชายที่ดีที่สุดในโลก ก่อนที่ทหารโบลิเวียจะทำการประหาร เซได้ทิ้งประโยคสุดท้ายไว้ว่า ยิงฉันเลย ฉันมันก็แค่ผู้ชายธรรมดา หลังจากที่ถูกประหารชีวิตในหมู่บ้านอากิเกรา ศพของเขาได้ถูกนำไปฝังไว้ที่สถานที่ที่เป็นความลับ จนกระทั่งปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ศพได้ถูกค้นพบและนำขุดขึ้นมาเพื่อไปฝังไว้ที่สุสานในประเทศคิวบาครับ
แต่การตายของชายธรรมดาในวันนั้น มีความหมายอย่างยิ่งยวดกับการเมืองของโลก เหล่านักศึกษาหนุ่มสาวทั่วโลก ต่างรับรู้และยกย่องการกระทำที่กล้าหาญของเขา ภายหลังการตายของผู้ชายคนนั้น เกิดการปฏิวัติในฝรั่งเศส รวมถึงการเดินประท้วงเรียกร้องอิสรภาพของประเทศเวียดนาม เหล่าวัยรุ่นในประเทศเวียดนามนำรูปของเชมาในการเดินขบวน และจนถึงทุกวันนี้ ชายคนนี้ก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของการปฏิวัติ
เช เกวารา ชายที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก ได้เป็นสัญลักษณ์ของการปฏิวัติ และการเคลื่อนไหวทางการเมือง โดยภาพถ่ายที่มีชื่อเสียงของเชก็คือ ภาพใบหน้าที่ถ่ายโดยอัลเบโต กอ กอ กอดา เมื่อ พ.ศ. สองห้าศูนย์สาม หรือ พ.ศ. หนึ่งเก้าหกศูนย์ ใบหน้าของเชรูปนี้ จนถึงปัจจุบันก็ยังปรากฏอยู่ตามเสื้อยืดทั่วโลก รวมทั้งรูปสติกเกอร์ที่ติดรถรถเอรถบรรทุกในประเทศไทย เช เกวารานี่รู้จักในชื่อชื่อเล่นว่าเช และนิยมใช้ชื่อนี้ ซึ่งในอาร์เจนตินามีความหมายถึงเพื่อนสหาย และชายคนนี้ก็คือที่มาของลายลายสกรีนบนเสื้อที่เราเห็นกัน
ด้วยภาพลักษณ์คนขับรถสิบล้อนิสัยห้าวทำให้น้าเชต้องเป็นพี่เลี้ยงสอนความแมนให้กับหลานชาย เป็นเรื่องราวในภาพยนตร์ไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรื่องสารแนสิบล้อ มองเผินๆอาจไม่ต่างจากหนังตลกเบาสมองทั่วไป แต่นี่เป็นหนึ่งในตัวอย่างการเลือกใช้ภาพลักษณ์ความเป็นชายของเชเกบารา นักปฏิวัติคนสำคัญ จากการปฏิวัติคิวบาในสื่อบันเทิงที่วงศิลป์เสวนาเชเกบาราตายไปแล้วหรือยัง จัดโดยคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มองว่าภาพความเป็นชายของเชเกบาราทำให้เขามีตัวตนอยู่ในวัฒนธรรมร่วมสมัย แม้จะจากไปแล้วถึง สี่สิบเจ็ด ปี เห็นได้ชัดจากแฟชั่นและเครื่องหมายการค้าที่เกี่ยวข้องกับผู้ชาย ซึ่งนิยมใช้กันทั่วโลก
ภาพของเชประสบความสำเร็จมากเนี่ยประสบความสำเร็จในความหมายที่ว่าได้รับความเห็นด้วยและเผยแพร่มากเนี่ยคือภาพของความเป็นชายของเช ซึ่งภาพของความเป็นชายนี้ก็ถูกหยิบมาใช้ในสื่อใน ผลิตผลทางวัฒนธรรมจำนวนมากนะฮะในสังคมไทย
แต่ในลาตินอเมริกาเนี่ยเชมันไม่ได้เป็นเฉพาะความเป็นชาย มันเป็นความฮีโร่นะครับ ความเป็นคนที่ทำให้ประเทศนะครับหลุดพ้นอยู่จากภายใต้อิทธิพลของสหรัฐอเมริกา
แม้ในความรับรู้ของสังคมโลกส่วนใหญ่ภาพของเชจะถูกนำมาใช้ในระบบทุนนิยม หากในพื้นที่ที่มีความผูกพันกับวีรกรรมการปฏิวัติคิวบา โดยเฉพาะในละตินอเมริกา ยังมีความทรงจำต่อเชในฐานะวีรบุรุษ เช่นในโบลิเวีย สถานที่ที่เชถูกประหารชีวิต
We say we would like to be like him because selflessness.
วิกตอร์ คาเนียน รามิเรส เปยา เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐคิวบาประจำประเทศไทยบอกว่าเด็กๆในคิวบาจะเรียนรู้เรื่องราวของเช และมีเชเป็นแบบอย่าง สินค้าแฟชั่นเครื่องแต่งกายเช่นถุงเท้ารองเท้ายังเป็นเรื่องอ่อนไหว และชาวคิวบาส่วนใหญ่มองว่าไม่เหมาะสม นอกจากนี้อีกหนึ่งภาพลักษณ์ที่ยังคงอยู่ของเช คือการเป็นสัญลักษณ์ของการปฏิวัติและการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่มีอยู่ทุกยุคทุกสมัย
เขามีความแข็งแรงใน ในความเป็นเอกลักษณ์ของการต่อสู้เป็นผู้ต่อสู้เพื่อความทัดเทียมเป็นผู้ต่อสู้เพื่อความ เท่ากันเท่าเทียมกันในสังคม ดังนั้น ทุกคนอ่ะทุกทุกกิจกรรมอ่ะถ้าเผื่อว่าคุณกำลังจะต่อสู้เพื่ออะไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไม่การ การถูกกดขี่ข่มเหงหรือการเรียกร้องมาเพื่อประชาธิปไตยหรือความทัดเทียมหรือความเหลื่อมล้ำในสังคม ภาพเชก็จะถูกนำขึ้นมาใช้ได้เสมอๆ
โลกที่เชอยู่ในบริบทของเขาเนี่ยก็จะถูกมองย้อนกลับมาหาคือโลกของการปฏิวัติโลกในยุคที่ทุนนิยมต่อสู้กับสังคมนิยมเนี่ยก็จะถูกมองกลับมาหาเสมอในแง่นี้แล้วเนี่ยภาพของเชก็จะถูกหยิบขึ้นมาใช้อยู่เนืองๆ
Che Guevara. He is a Marxist,
ภาพถ่ายของเชในชื่อนักรบกองโจรผู้เป็นวีรบุรุษได้รับการยกย่องว่าเป็นภาพที่มีชื่อเสียงและถูกตีพิมพ์ซ้ำมากที่สุดในโลก ทุกวันนี้เรื่องราวของเชยังคงถูกเล่าผ่านสารคดี ภาพยนตร์บทเพลงบทกวี หรือแม้แต่แฟชั่นและของที่ระลึก
ยังไม่ตาย เขาอยู่ท้ายรถบรรทุก
การเกิดและยังคงอยู่หลังจากที่จบชีวิตไปแล้ว อาจเป็นคำกล่าวที่ชัดเจนที่สุดถึงเชเกบาราในกระแสของวัฒนธรรมร่วมสมัย